สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามาดูทุเรียนปึงตำไม้หนึ่งแปลงนะครับ ก็ใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ โดยการจักน้ำ จากข้างหลังนะครับ จากข้างหลังนู้นนะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะ ใส่ในตั้งหนึ่งพันลิตรเนี่ยครับ แล้วก็จ่ายเป็นหัวสปริงเกอร์เล็กครับจ่ายเป็นหัวสปริงเกอร์เล็ก เนี่ยครับ เป็น ทุเรียนทดลองปลูกนะครับจ่ายสปริงเกอร์เล็กอันนี้ครับ จ่ายสปริงเกอร์เล็กรถนะครับ เป็นทุเรียนแปลงที่กำลังจะลงทดลองปลูกนะครับ โดยการที่จะเอาปาล์มนี้ออกนะครับ โดยการที่จะเอาปาล์มออกแล้วก็ใส่ เป็นทุเรียนไปนะครับ ประมาณสามสิบต้นนะครับสี่สิบต้น ถ้าเป็นทุเรียนทดลองปลูกนะครับ ก็ปาล์มก็ช่วยพอดีครับ แต่ว่าตีมันมีน้อย ครับตีมีน้อยก็เลยจำเป็นต้องปลูกเส้นไปก่อนนะครับ กระจายระบบน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ ใช้ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ แล้วก็ นี่ครับ ใช้วิธีการที่ว่า กาปาล์มไปก่อนนะครับ กาปาล์มไป เพื่อที่จะปลูกเรียนนะครับ ระบบน้ำเราก็จักมาจากข้างหลังนู้นนะครับ จักขึ้นมาเก็บนะครับไว้ บน ตั้งหนึ่งพันลิตรนะครับ ถ้าได้พ้นก็น่าจะ ต่อแตงแตงแตงต่อเติมเพิ่มนะครับ อาจจะเป็นตั้งลูกใหญ่นะครับ อาจจะเป็นตั้งลูกใหญ่อันนี้ก็สามสิบต้นนะครับ ปาล์มก็ร่วยดีนะครับ แต่ว่าคือทีมันมีน้อยก็เลยต้องปลูกเรียนเซมไปนะครับ เปรียบรถจ่ายเปรียบจักขึ้นมาไว้นะครับ แล้วก็มาเปิดน้ำ นะครับ ดินน้ำได้ก็ออกดีนะครับยังยังจุ่มยังดินยังจุ่มนะครับ ก็เพิ่งทดลองตั้มไปนะครับ ได้ประมาณ อ่าไม่ถึงเดือนที่นะครับทดลองตั้มไม่ถึงเดือนที่ ก็ <coughs> ก็ต้องทดลองไปก่อนนะครับ นี่ครับ ลงไปก่อน อ่า น่าแต่เวลาเรียนใหญ่ก็น่าจะ ต้องเอา อ่าปลาโมกนะครับ อันนี้ ปลางแซงโดยต่างปลามนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เรียนนั้นทุกเดชมากเกินไปนะครับ พอแปลงนี้ก็เป็น แปลงที่ทดลองปลูกนะครับในป่าปาล์ม ก็ประมาณตามทิปถึงที่ทิปต้นนะครับพอคิดไว้แบบนั้นนะครับจ่ายแป๊บปีนะครับเป็นการรดน้ำ นะครับ จ่ายแป๊บ ปลูกในสวนปาล์มทดลองนะครับได้พ้นไม่ได้พ้นก็เดี๋ยวจะมาใต้ให้เรื่อยรู้เรื่อยๆครับ โดยการที่จ่ายน้ำนะครับ ตั้งหนึ่งพันลิตรนะครับ จักขึ้นมาประมาณ เกือบ หกร้อยเมตรนะครับเกือบหกร้อยเมตร จักขึ้นมาเก็บนะครับ จะตั้งเกตเอ็นว่าเรียนนั้น หรือป้าตาต้นปั้นมาต้นไม่กี่บาทนะครับก็เลยต้นไม่มีไม่ต้นไม่ใหญ่ก็ไม่ต่อใดนะครับ ก็ ต้นลองปลูกไปก่อนนะครับต้นลองปลูกลงไปเลย ว่ามันจะได้พ้นไหมนะครับแปลงนี้ ก็ แปลงนี้เป็นแปลงทดลองนะครับถ้าว่า อ่าเละได้พ้นก็น่าจะต้องตัดต่างต่างป่าโมกนะครับ นี่ครับ นู่นนั้นคือเป็นตัวเรียนมันนะครับ เดี๋ยวถ้าได้พ้นมันปื้อผม จะมา ใต้เปื่อนๆดับจมนะครับในจองติ๊กในจอง ยูทูบ ของผมนะครับ อันนี้ก็กล้วยที่ผมปลูกไว้กับในสวนยาง สวนเรียนอยู่กับหลางครับสวนเรียนอยู่กับหลาง วันนี้ไหวขึ้นมาปลูกปลาติ้นนะครับก็น่าจะเปล่าเหลาครับเพราะว่า อ่าเกือบบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยยังไม่ได้ทำนะครับ พออุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับวันนี้เดี๋ยวหลังจะมาใต้เปลี่ยนดูตอนปลูกปลาติ้นนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมก็ หยุด อ่าตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะใต้ให้ดูวันหลังนะครับ